สวัสดีค่ะ ดิฉัน ภัสรายิกาดูผัด นักวิชาการแรงงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ให้บริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เข้าใช้บริการทุกท่าน และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยยึดหลัก D M H T T A เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจหาเชื้อ และใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอย่างเคร่งครัด วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำขั้นตอนการเข้าใช้บริการของสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ในสถานการณ์ปัจจุบันกันค่ะ ลำดับแรก ทุกท่านต้องเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง เพื่อสแกนไทยชนะ วัดอุณหภูมิ และล้างมือ ณ จุดคัดกรอง เจ้าหน้าที่จะสอบถามข้อมูลที่ท่านต้องการติดต่อขอรับบริการ หากท่านเดินทางกลับมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จะต้องมีหนังสือหรือหลักฐาน มาแสดงว่าท่านได้ผ่านการกักตัวสังเกตอาการมาแล้ว สิบสี่ วัน เมื่อผ่านการคัดกรองเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้กรอกเอกสาร ตามงานที่ขอรับบริการด้านนอก ก่อนเข้าไปใช้บริการในสำนักงานค่ะ ลำดับต่อไปให้ผู้รับบริการยื่นเอกสารที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ณ จุดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตรวจสอบความเรียบร้อย และจัดลำดับ เพื่อเข้ารับบริการกับเจ้าหน้าที่ต่อไปค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ทุกท่านเข้ารับบริการ จะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะ โดยสำนักงานได้ตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้สองจุด บริเวณด้านนอกและด้านในสำนักงาน จัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง ตามมาตรการของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทุกท่านค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ยินดีให้บริการทุกท่าน สวัสดีค่ะ